สวัสดีคร
สวัสดีครั
สวัสดี
ับ
บ
ครับ
วันนี้ส่งท้ายปีเก่า คืนนี้เรามีแผนกันจะจัดงานปาร์ตี้กันที่บ้านคืนนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะออกไปเตรียมของซื้อของกันเพื่อสำหรับงานคืนนี้กันครับ
ฮะ กูล้างจานอีกแล้วเหรอ
ครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับผม
ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่ Makro นะครับ พวกเราเลือกที่จะมาที่นี่ เพราะที่นี่น่าจะมีทุกอย่างครบตามที่พวกเราต้องการ คือพวกวัตถุดิบและอุปกรณ์ต่างๆสำหรับปาร์ตี้กันในคืนนี้
โอ้ย
ไปเก็บไหนดีวะเพื่อน รู้ป่ะตะเกียบอะยังมีคู่แต่กูเนี่ยไม่มีใคร เชียบ
หลังจากเมื่อกี้ที่ Makro ตอนนี้พวกเราได้มาแวะกันที่ตลาดที่อยู่ระหว่างทาง เพราะที่ Makro พวกเราได้ของกันมาไม่ครบ เลยต้องลงมาแวะเข้าตลาดกันสักหน่อย เพื่ออาจจะได้วัตถุดิบเพิ่มเติม
ไปเทรถนะพี่โยฝากพี่โย
ขอ20จ้า
จ้า
พอกลับมาถึงบ้าน แมนก็เริ่มเตรียมของและทำความสะอาดพื้นที่หน้าบ้าน หยิบสายยาง หยิบไม้กวาด ทำความสะอาดกันสักหน่อย
นะ ถ้ามีมันจะเสียอิสระการใช้ชีวิต
พูดอย่างนี้จริงๆจะถามหลายรอบแล้ว หาได้จากไหนหาจาก
เอามาอีกเอามาอีก
ต่างจังหวัดเลย ยาต้องหาสาวต่างจังหวัดที่ไม่ใช่เมือง
จริงของจริง ของจริงเลยเนี่ย
เอาของน้องฟางไง
เดี๋ยวก่อนเอาถ้วยมาอีกกูจะทำถ้วยถ่ายน้ำจิ้ม
กุ้งอะไรเสียงดัง
กุ้งระเบิด
เฮ้ย
กุ้งอะไรวะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กุ้งอะไรมีหลายขา กุ้งกิ้งคือ คัด เวลาจบแล้ว
มันต้องเช็คกระทะก่อนว่ะมันมีเศษๆอ่ะ
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
ไม่แผ่นใหญ่ไม่ใช่กูใช้มือไง กูจะสูบบุหรี่กูสูบ ไอ้ยากูมีเกมเล่นด้วยเพื่อน
เรามาถึงเช้าของวันปีใหม่กันแล้วนะครับเนื่องด้วยวันนี้เป็นวันปีใหม่ พวกเราเจตนารมณ์ขออวยพรให้ทุกคนที่เข้ามาชมช่องของเรา มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง และอยู่ติดตามพวกเราไปนานๆนะครับ
ปีใหม่ วิถีชีวิตใหม่ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
เฮ้ยยักษ์ สวัสดีปีใหม่คนดูหน่อยดิ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ปีใหม่ วิถีชีวิตใหม่ สวัสดีปีใหม่ครับ
หายไม่ได้พูด
มือสอนรามนี่ยะมือจะมือเปื่อยแล้วเนี่ยแดดมาแล้วเนี่ย
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาให้ได้ฮะ
ปีใหม่ วิถีชีวิตใหม่ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
เฮ้ยยะยัง
เอาใหม่ไม่ต้อง
<laughs>